วิทยาศาสตร์ระดับโมเลกุลของไทยก้าวไกลสู่สากล สิทธิบัตรทั่วโลกเพียงหนึ่งเดียว มหัศจรรย์สารเซซามินจากงาดำ เพิ่มมวลกระดูก ดูแลข้อเสื่อมและกระดูกพรุน ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ปกป้องไตและเซลล์ประสาท อิมูราเซซามินแคปสิทธิบัตรทั่วโลกเพียงหนึ่งเดียว
ครับท่านผู้ชมครับกลับมาในช่วงที่สองครับรายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงนะครับเรากลับมาถามอาจารย์ชันวิทย์อีกครั้งนะครับถึงเมื่อกี้เราคุยเรื่องสิบอย่างนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลยและเป็นเป็นเรดโซนที่เราอยากเข้าไปโซนนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นี้อยากจะถามถึงอาจารย์ว่ามันมีกุญแจไหมครับที่จะเข้าไปสู่คำว่าทีมเวิร์กนะครับที่เป็นกุญแจสำคัญสำคัญนะครับอาจารย์ครับ
มันมีสี่ตัวเลยนะดรโค
ครับ
ตัวที่หนึ่งก็คือบุคลากร
ครับ
เขาบอกว่าบุคลากรเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกถึงศักยภาพของทีมคือทีมเราจะมีศักยภาพดีไม่ดีขึ้นอยู่กับบุคลากร
ครับ
ว่าบุคลากรเราเป็นคนแบบไหน
ครับ
ใช่ไหมถ้ามีคุณภาพศักยภาพก็มีคุณภาพถ้าไม่มีก็ไม่มี
อืม
นั่นตัวแรกก็คือคีย์ตัวแรกคือตัวบุคลากร
บุคลากร
ตัวที่สองเราเรียกว่าวิสัยทัศน์นะครับเป็นตัวบ่งบอกถึงทิศทางของทีมเพราะเพราะวิสัยทัศน์คือความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าทีมงานมีวิสัยทัศน์ทีมงานก็มีทิศทางของทีม
อืม
ถูกไหมฮะที่จะเดินไปข้างหน้า
ครับ
นั้นโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่อีกสามปีข้างหน้าจะเป็นช่วงของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี เนี่ยเราต้องมีวิสัยทัศน์ตัวนี้ที่จะไปความพร้อมอย่างมืออาชีพ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นทิศทางของทีมก็จะมีความพร้อมอย่างมืออาชีพ
ครับ ครับ
ในส่วนนั้นนะครับนั่นเป็นกุญแจตัวที่สองกุญแจตัวที่สามก็คือจริยธรรมเขาว่าเป็นตัวบ่งบอกความพร้อมของทีมจริยธรรมก็คือความถูกต้อง นะฮะ เมื่อเราพูดถึงว่าถูกต้องเนี่ยเมื่อทุกอย่างเริ่มต้นจากคำว่าถูกต้อง ก็จะทำถูกต้องผลก็จะถูกต้อง ก็จะเป็นความพร้อมของทีม
ครับ
เมื่อทุกอย่างไม่ถูกต้องก็ทำไม่ถูกต้องผลก็ไม่ถูกต้องเพราะจริยธรรมจะเป็นกุญแจตัวที่สาม
ครับ
นะฮะของของทีมเวิร์กตัวนี้ และสุดท้ายก็คือความเป็นผู้นำนะครับ เป็นตัวบ่งบอกถึงความสำเร็จของทีม ว่าเราทีมเราจะสำเร็จไม่สำเร็จนะ คนที่เป็นหัวหน้าทีมมีความเป็นผู้นำไหม
ครับ
มี leadership หรือเปล่า
ครับ
ถ้ามีเนี่ย นะครับก็แปลว่านะมีความสำเร็จ ถ้าไม่มีก็แปลว่าอาจจะยังไม่สำเร็จ
ครับ ครับ
ในส่วนนั้น อันนี้เป็นสี่กุญแจสำคัญ
สิ่งที่สำคัญ
นะฮะ
ครับ
พูดถึงแบบนี้แล้วก็อยากจะเชื่อมโยงมือทำดรโกว่า เวลาเราอยู่เป็นทีมเนี่ยนะครับมันเรื่องความสัมพันธ์นี่มีมีความสำคัญมากเลย
ครับ
ปัจจัยอะไรบ้างครับที่มันจะกระทบความสัมพันธ์นะครับของทีมเนี่ย
ครับ ก็เล่าจากประสบการณ์นะครับอาจารย์ว่า
ครับ
การทำงานเป็นทีมเนี่ยมันมีความสำคัญมากในวิชาชีพขายตรง
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่ามันหนีไม่พ้นการที่ต้องไปสร้างทีม มีแม่ทีม มีลูกทีมนะครับ มีผู้นำผู้ตาม
ฮ่าครับ
เวลาเราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็ว่ายากแล้ว
อืม อือฮึ
แต่ตอนที่รักษาความสัมพันธ์ของคนในทีมเนี่ยให้ยั่งยืนเนี่ยนะครับ
ยากกว่า
มันมีปัจจัยที่มันเป็นเรื่องของใจเป็นเรื่องของใจอะครับเยอะมากนะครับ
ใช่ ครับ อืม
ก็ปัจจัยที่ผมมองก็คือความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น
อืม
นะครับ ภายใต้ความขัดแย้งเนี่ยครับมันจะมีตัวที่ไปเกี่ยวข้องนะครับ เช่น เรื่องผลประโยชน์ครับอาจารย์
โอ้โหมาแรกข้อแรกเลย
ข้อแรกเลยเพราะมันรวมตัวกันเพราะธุรกิจใช่ไหมครับ
<laughs> ครับครับอืม
เพราะภารกิจที่ต้องสานธุรกิจเนี่ยให้ประสบความสำเร็จนะครับ
น่าใช่ใช่ ครับ
จึงมารวมตัวกันเป็นทีมนะครับ
อ่าฮะ
ผลประโยชน์เนี่ยอาจจะมองง่ายๆครับ แต่การวางผังองค์กร
อืม
นะครับ
ครับ
บางทีวางผังองค์กรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มองถึงความสำเร็จของทีม แต่พอมองตัวเองเป็นที่ตั้งเนี่ยพอวันหนึ่งเนี่ยความลับมันไม่มีในโลกไงฮะ
อืม ครับ อ
แล้วแล้วมันืก็อาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผิดตั้งแต่ต้น
ม อืม อืมฮึ
นะครับ หรือเดินไปเนี่ยข้อตกลงของผลประโยชน์ที่วางกันไว้แบบนี้
ครับ
แต่ไม่เป็นไปตามนี้นะครับ
ครับ
บางทีอาจจะไม่ได้พูดถึงผลประโยชน์ที่เป็นเรื่องของของเงินเงินทองทองนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นในเรื่องของการแชร์กิจกรรม
ครับครับ
นะครับ ทำให้ คนในทีมเนี่ยไม่มีคุณค่า พอคุณค่ามันหายไปประโยชน์มันหายไปก็ได้ผลประโยชน์อย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืมครับ อืม
ก็นำมาซึ่งความขัดแย้ง
อืมครับ ครับ
เช่น คนเก่งก็เราไม่ได้มอบหมายให้มันถูกต้องตามงาน put the right man on the right job
ครับ
ไอ้ความรู้สึกเล็กๆแบบนี้ครับ มันก็ก่อตัวอาจจะกลายเป็นความขัดแย้งได้ที่หนึ่งครับอาจารย์
เออครับ
นะครับ
นี่มีขัดแย้งอะไรไหมดร
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการสื่อสาร
ครับ
นะครับ พูดสั้นเกินไป
อ่าฮะ
พูดมากเกินไปจับประเด็นไม่ได้นะครับหรือว่าไม่มีการประชุมร่วมกันและพูดพร้อมกันในประเด็นที่สำคัญนะครับ
<laughs> ครับ อืม
แล้วการสื่อสารซึ่งไม่มีการทำบันทึกก็ดีไม่มีการทำบันทึกร่วมกัน
อ่าฮะ
ไม่มีการประชุมร่วมกัน
ครับ ครับ
พอเจตนาดีแต่สื่อสารผิด มันก็คือเข้าใจผิดนำไปซึ่งความขัดแย้งได้เหมือนกันครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นของความขัดแย้งนะฮะ
อ่าฮะ
หรือเรียกว่าการมีส่วนร่วม
ครับ
ฟังผิวเผินดูมันดูฟังดูง่ายๆครับว่าเราทุกคนต้องร่วมกันนะครับ
ครับ ครับ
แต่พอเราเนี่ยจะให้เขาเนี่ยมีส่วนร่วมในกิจกรรม
ครับ
เหมือนที่เราคุยกันไปว่าไม่มีการกำหนดเป็น เจ ดี
ครับ
อ่า job description นะครับว่าต้องทำอะไร
ครับ
นะครับ กลายเป็นว่าเหมือนกับเอาเราช่วยกันเราช่วยกัน แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ถูกมอบหมายเลยเกิดอาการเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมานะครับไอ้ความรู้สึกเล็กๆเนี่ยครับหรือว่าไปทำงานซ้อนกันบทบาทเดียวกันทำมันอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่า
ใช่ ทำไมใช้แต่คนของคุณไม่ใช้คนเราบ้างอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
ใช่ครับมันก็เลยนำมาซึ่งความขัดแย้งเรียกว่า
อืม
มีส่วนร่วมพูดโดยว่าจะมีส่วนร่วมแต่ในทางปฏิบัติอ่ะมันไม่ลงไปในรายละเอียดอันนี้อันนี้อันตรายมากนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งในในอาชีพที่เราพูดถึงนะครับ
ครับ
มันเรื่องเล็กหมดเลยครับ แต่ว่ามันก่อตัวเป็นเรื่องใหญ่เป็นสนิมของความสำเร็จนะครับที่เกี่ยวข้องไปถึงความขัดแย้งนะครับ
อืม ใช่ ครับครับ ครับ
รวมไปถึง ประเด็นของความขัดแย้งมันเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจนะครับ
อืม
คือเราไม่ได้ทุ่มเทใจ
ครับ
นะครับ ตลอดเส้นทางของความสำเร็จ
อืม
นะครับ อาจจะเป็นช่วงต้นก็ฟิตจัดนะครับพอไปปลายทางหรือว่าท่อนกลางก็อาจจะผ่อนผ่อนหย่อนหย่อนนะครับ
อืมครับ
ไอ้ตรงนี้นำมาซึ่งเป็นแบบอย่างไม่ดี
ครับ
นะครับยิ่งถ้าเป็นผู้นำในอาชีพนี้ต้องทำตัวเป็นแบบอย่างเหมือนที่อาจารย์สอนนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ก็นำมาซึ่งความขัดแย้งได้เช่นกัน
ครับ
นะครับ หรือ ความขัดแย้งที่เป็นเรื่องพื้นฐานเลยต่างวัย
โอ้โห
มีความแตกต่างกัน
ครับครับ
นะครับ ความรู้แตกต่างกันนะครับหรืออาจารย์พูดถึงพวกยศถาบรรดาศักดิ์ที่ยังไม่ยอมวางหมวกใบนี้ลงไป
ครับ ครับ
นะพอมาอยู่ร่วมกันเนี่ยไอ้ความความแตกต่างและหลากหลายนะครับ
ครับ
มันนำมาซึ่งความขัดแย้ง
อือฮึ
นะครับ หรือบางทีคุยไปคุยมาเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยว
<laughs> ครับ
นะครับ อันนี้ก็ไปไกลแล้วนะครับ
ครับ
เรียกว่าบางอย่างเนี่ยมันต้องแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างนะครับทุกคนเกิดมามันก็แตกต่างกันอยู่แล้วแต่มันคงต้องต้องเอาเรื่องที่แตกต่างเนี่ยครับเอาไว้นอกวงก่อน
อืมครับ อือฮึ
เรื่องที่เหมือนกันก็คุยกันนะครับ และก็ประเด็นสุดท้ายครับ อาชีพขายตรงเนี่ยอาจารย์มันต้องอยู่ร่วมกันบางทีมันเกินกว่าหลายชั่วโมงต่อวัน
ครับ
นะครับ บางทีมันก็ล้ำเส้นไปเรื่องส่วนตัว
โอ้
เช่นเราอาจจะทำงานแล้วก็ไปนอนที่บ้านบ้านเขา ไปเห็นอะไรบางอย่างนะครับแล้วมันก็ไม่ไม่จบนะครับ
<laughs> ครับครับ
หยิบมาพูดหรือเสนอความเห็น
ฮ่าฮ่าฮ่า
หรือว่าไม่ไม่มองว่านี่คือเรื่องส่วนตัว เรื่องงานเรื่องส่วนตัวไม่แยกกัน
ใช่ ฮ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ทำให้บางทีมันกลายไปเป็นล้ำเส้นนะครับ ส่วนตัวไม่มีใครหรอกอยากให้มายุ่งเรื่องส่วนตัวเรามากนะเขาอยากมีเวลาเป็นส่วนตัวบ้างถูกไหมครับ
ครับ ถูกเห็นด้วย
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆครับ มันจะนำไปสู่เรื่องของเอ่อความขัดแย้งครับอาจารย์
อืม
อาจารย์มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไหมฮะ
เรียกว่า ผมว่าที่ดรโกพูดอย่างเงี้ยมันนึกว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญก็คือความขัดแย้ง
ครับ
ที่เกิดขึ้น
ครับ
จากเรื่องต่างๆถูกไหมฮะอันเวลาอยู่ร่วมกันเราต้องระวัง
ครับ ครับ
นะระวังในสิ่งเหล่านี้ให้มาก
ครับ
นะครับไม่งั้นไม่งั้นปัญหาเล็กก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่
ครับ
ในลักษณะนั้น
ครับ
อือฮึ
ก็มีหลักการอยู่หลักการสามปอครับอาจารย์ที่พูดถึงว่าเวลามีความขัดแย้งเกิดขึ้น
ครับครับ ว่าอะไรบ้างครับ
ในทีมงานนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องเปิดใจก่อน
โอ้ใช่
คือต้องเปิดใจก่อนว่า
ครับ
ถ้ามีเหตุขัดแย้งหนึ่งเรื่อง
อ่าฮะ
นะครับ
สำคัญเลยนะ
ให้ความสำคัญกับมัน
ใช่
แล้วอย่าคิดว่าเรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยว เงียบก็มีส่วนทำให้ความขัดแย้งบานปลาย
ใช่
พูดก็ทำให้ความขัดแย้งบานปลาย ไม่มากก็น้อยมันเกิดในทีม เราเป็นส่วนหนึ่งของทีม ดังนั้นเราต้องเปิดใจว่าฉันมีส่วนร่วมไม่มากก็น้อยทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นครับอาจารย์
แล้วก็เปิดใจที่จะรับฟังเขา
รับฟังเขา
ใช่ไหมว่าเขามีความคิดเห็นยังไง
นะครับ ครับ
ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมฮะ
ครับ ก็จะมีจะมีส่วนการเปิดใจนะครับ
อือฮึ
มันทำให้เราเนี่ยสำคัญมากเลยครับ
สำคัญนะฮะ ใช่
ว่าเรามีส่วนร่วมนะในความขัดแย้งนี้ไม่มากก็น้อย
ถูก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 
เราต้องเปิดใจรับฟังนะครับ
เห็นด้วยเลย
แล้วก็สองเนี่ยครับก็ต้องเรียกว่าปรับ
ปรับตัว
ปอที่สองคือปรับ ต้องปรับตัวเรา
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยจะให้ทั้งหมดเนี่ยปรับเนี่ยเพื่อเราคงไม่ได้
อือฮึ อ่าฮะ ใช่
แต่เราต้องปรับนะครับเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ
ต้องปรับตัว อืม
คือโลกมันเปลี่ยน ยุคสมัยมันเปลี่ยน
ใช่ เปลี่ยน
ยิ่งทำธุรกิจขายตรงเนี่ยหน้างานมันเปลี่ยนทุกวันนะครับ มันไม่เหมือนกัน
ใช่
ดังนั้นเนี่ยต้องต้องปรับที่เราเนี่ยง่ายที่สุด
ถูก
นะครับ อาจจะอึดอัดบ้าง แต่ก็ต้องมาปรับที่เรานะครับ
แล้วเราเรามาจากนะจุดที่ต่างกัน
ครับ
นะเรื่องครอบครัวเอ่ยเรื่องของที่ทำงานเอ่ยอะไรองค์กรพวกนี้ต่างๆเนี่ย
ครับ
ว่าในการปรับตัวนี่สำคัญนะ
ครับ
ว่าต้องต้องปรับอืม
ปรับเพื่อทีม ปรับเพื่อตัวเองนั่นแหละนะครับปรับเพื่อความสำเร็จนะครับ
ใช่ ครับ อืมครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับ บางทีเราก็พยายามปรับที่เรา แต่มันก็มีเหตุเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เกิดซ้ำๆๆอาจจะขัดใจบ้าง ต้องปล่อยวางครับอาจารย์
ปล่อยวางโอ้
ต้องปล่อยวางแล้ว เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันนอกเหนืออำนาจนะครับ การตัดสินใจของเราหรืออำนาจของเราเองนะครับ
ใช่ ใช่
ถ้าเราไม่ยอมปรับไม่ยอมปล่อยปล่อยวางนะครับ ผมว่ามันเหมือนคนแบกของหนักครับอาจารย์ มันก็จะหนักไปเรื่อย
อืม
สุดท้ายเนี่ยทีมก็จะไม่เป็นทีมแล้วนะครับ
ใช่
ดังนั้นเวลามีความขัดแย้งเนี่ยยอมรับมัน
อือฮึ
นะครับ เปิดใจปรับแล้วก็ปล่อยวาง ผมว่าจะเป็นทางออกที่ดี
โอ้โหครบครบ
นะครับ ของการอยู่ร่วมกัน
สามสามปอนี่ดีมากเลย
นะครับ
ดีมากเลย
ก็เรียกว่าวันนี้นะครับ เราก็ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของเอ่อการเรียกว่าสิบยานะครับ
ครับ
ในการอยู่ร่วมกันในทีมงาน และกุญแจสำคัญที่อาจารย์ได้ให้ไว้นะครับ
ครับ
ถึงสี่ดอกนะครับ
ครับ
รวมไปถึงนะครับว่า ปัจจัยที่เป็นผลกระทบต่อความขัดแย้งความสัมพันธ์กับคนในทีมนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ได้ประโยชน์มากเลยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ ท่านสามารถติดตามรับชมนะครับ รายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ขายตรงสีขาว ดอท คอม นะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับ สิบ สายแรกครับ เรามีหนังสือนะครับ งาดำนะครับ มหัศจรรย์ของงาดำนะครับ โดยรองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศนะครับ มอบให้กับท่านนะครับ สิบ สายแรกนะครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านสามารถติดตามรับชมรายการดีๆอย่างนี้ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เวลาของเราสองคนหมดแล้วนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ